มารีวิวพัดลมหน่อยครับ เปลี่ยนพัดลมใหม่จากพัดลมเดิมเป็น หก ใบ มาเปลี่ยนเป็น เจ็ด ใบของ เอฟ ซี Super เซีย อันนี้เป็น เอฟ บี นะครับ มันเป็นพัดลมเก่าก็คือ หก ใบ ก็ได้ทำการ modify ตัดหน้าเพจขึ้นมา หน้าแปลนเพจแทน ไอตัวฟรีปั๊มเนาะ เออ ก็ได้มาแปลงใส่ ก็เจาะเจาะน็อตตามหูของไอชุดใส่ ฟรีปั๊ม ก็เป็น แปด รู แล้วก็เจาะหน้าแปลนใส่กับมูเล่ เจ็ดใบครับ ใช้ดีเหมือนกัน เพราะว่าต้องทำเพราะว่าเครื่องเกาะโบมาแล้วมันค่อนข้างที่จะร้อนเร็ว นิดนึง ก็ เพื่อที่จะระบายความร้อนหม้อน้ำได้ทันเนาะ ก็เลยต้องอัพใบพัดลม แต่ในการใช้งานก็ถือว่าโอเคครับ ก็ใช้งานได้ดีอยู่ แต่ว่าคันเอาบ่อยู่อีกก็ต้องอัพเพิ่มขึ้นไปอีกเป็น แปดใบสิบใบ เป็นพวกของ สองร้อยสิบหมดนั้น ครับผมแพงหน่อยแต่ก็ยอมจ่ายนะ เพื่อ การ save เครื่อง เนาะ การทำเครื่องแต่ละทีก็ต้นทุนสูงนะครับ อาจจะไม่เท่าเปลี่ยนเครื่อง แต่ก็ มันไม่พังดีกว่าเนาะเออ ดีแล้วครับ เอา ฝากเป็นแนวทางครับผมทำแบบนี้ก็ได้ ถ้าสนใจหรือว่า เฮ็ดเองบ่ได้ก็สะกิดมาก็ได้ครับ รับจบ